สวัสดีค่ะ Bunny จีจี้จ้า วันนี้เราจะพามารู้จักกับออสการ์ออสการ์สุดหล่อ ออสการ์สุดหล่อ มูมู ร้อนไหม เอ้า นี่คือภรรยาของออสการ์ ตัวจิ๊กหนึ่งเอากันไม่ได้อ้า ออสการ์ เรียกพี่จีจี้ อยู่บ้านจะเล่นกับหมากับแมว มีความสุขที่สุดเลย จีขนมันนุ่มๆก่อนออสการ์นุ่มๆนะ เบ๊ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน